ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับครูเบียร์นะครับก็นะครับได้เดินทางกลับนะครับมาทางจังหวัดสกลนคร ซึ่งข้างหลังรูปปั้นเนี้เห็นแน่นอนครับตอนนี้นะครับเฮาอยู่ที่นะครับอำเภอ ยังพี่น้องครับ อำเภอนี่แหละครับ มีลูกเต่าเนาะอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งเป็นอีกที่นะครับที่เฮานะครับจะเดินทางไปนะครับในวันนี้เนาะเดี๋ยวจังใดนะครับตามมาชมกันเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้นะครับก็เข้าห้องน้ำก่อนนะครับยึดปตทนะครับก่อนจะเดินทางไปยังพญาเต่างอยนะครับเดี๋ยวตามครูเบียร์มาเลยครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงนะครับพญาเต่างอยแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับอันนี้ก็เป็นข้างนอกนะพี่น้องเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นสะพานแขวนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราสิเดินไปพุ่นเนาะครับเนาะพุ่นเนาะ อันนี้ก็เป็นร้านของฝากนะครับ
หมวกนี่เราต้องมีนะคะเพราะว่าเห็น
มื้อนี้ก็ฮ้อนแดดนะครับ
วัดนู้นก็ต้องนั้นบอก วัด อะไรนะ
นะครับมื้อนี้นะครับคนก็ยังมาหลายนะครับคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะคือซุมื้อนั่นแหละครับแต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศครึมๆฝนลิ่นๆแหน่จักหน่อยนะครับ ตอนนี้ฝนก็ลิ่นๆนะครับ ตอนแดดออกเนาะ ครับนะครับธรรมะเต่างอยแล้วนะครับกะเพิ่นนะครับพญาเต่างอยเนาะกะเด่นดังนะครับ ในเรื่องของการให้โชคลาภนะครับ พี่น้องในบริเวณนะครับที่ เป็นที่ตั้งของพญาเต่างอยนะครับ นอกจากจะมีของฝากแล้วนะครับ ก็ยังมีสิ่งต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวครูเบียร์พาไปเบิ่งนะครับ คืออย่างเนาะสำหรับคนที่มักเสี่ยงโชคนะครับ ก็คือแผงลอตเตอรี่นั่นแหละนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับที่เราเห็นนะครับ พี่น้องอยู่เต็นท์นะครับเรียงไล่ตรงนี้นะครับเพิ่นก็จัดระเบียบเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นที่ขายนะครับลอตเตอรี่นะครับ เยอะเลยครับปุ่นนะครับยาวไปหอดปุ่นนะครับสำหรับผู้ใดมักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ มาหอดแล้วนะครับ กะว่า <coughs> มาไหว้เนาะพญาเต่างอยเรานะครับ เห็น ตัวเลขนะครับก็สามารถเดินมาเบิ่งตรงนี้ได้เลยนะครับ ยาวเลยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ
จรบุรมถูกไหมครับ นะครับอนุโมทนาบุญกับคุณสุธามจร
ครับตรงนี้ก็เป็นคนมาไหว้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวครูเบียร์จะพาไปเบิ้งทางไหนเด้อครับเดี๋ยวเบิ้งรอบๆก่อนเลยเนาะครับ
คุณทองคำนะครับจร
เนี่ยครับเดี๋ยวเห็นทางหลังนี่นะครับ เดี๋ยวพาเดินเบิ้งนะครับ
หมู่ที่3คุณอาริยาไพชัยนะครับมาจาก
เห็นก็คือจังคล้ายๆกับว่าเพิ่นเสี่ยงอหย่างนี้แหละครับเบิ้งพี่น้อง ยกพระนะครับ
โชคนะครับข้าวสะพานบุญ100 บาท ผู้ใจบุญนะครับ
อันนี้ก็เป็นนะครับคำบูชาพญาเต่างอยนะครับ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณรำไพนะครับสุน้อย บุญ
อันนี้ก็คือบริเวณทางหน้านะครับรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ
20 บาท ขออนุโมทนาบุญกับคุณดัชนีนะครับชูชม จากอำเภอนาจรวยนะครับจังหวัด
นะครับก็จะเป็นอ่างเนาะพี่น้องนะครับมีเต่า
อุบลราชธานีนะครับเปิดประตูโชค
พญาเต่างอยนี่ครับ
สร้างสะพานบุญ100 บาท ใจบุญนะครับคุณแม่คำสิงนะครับคำแพง จากอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับศรีลา จากอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเปิดประตูโชค
เมื่อนี้นะครับแดดก็ค่อนข้างแรงเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยว
แจ้งโมนะครับ เรื่องสี
นะครับหลังจากที่เราไหว้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวครูเบียร์จะพายางเบิ่งรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ
จากอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
โอเคครับผม
ที่ โมทนาบุญกับคุณ แม่เพียงนะครับดนรี
นะครับก็มีเตานะครับ
จากอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี40
เต็มไปเลยนะครับ
บาท ใจบุญนะครับคุณมะนูน สุรีนะครับพร้อมครอบครัวนะครับมาจากบ้านกระบาด
ก็ถ้ามีโอกาสนะครับพี่น้องผ่านมาทางนี้เนาะนะครับผ่านมาทางสกลนครอำเภอเต่างอยนะครับก็แวะ
ใจบุญนะครับ
มานะครับสักการะนะครับมาไหว้ได้นะครับ
คุณนัทเลิศนะครับ
เพื่อได้ตัวดีเนาะพี่น้องเนาะ
ชมพู จากอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ ร่วมบุญนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับคุณบุญ
ไปอีกแล้วล่ะ
ในบ้านพัฒจันหอม จากวัดดงพงฝางนะครับอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี
อันนี้ก็เป็นวิวข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ ครับตอนนี้ก็มีการกำลังสร้างสะพานแขวนนะครับที่เราเห็นตรงนั้น อากาศร้อนหลายครับพี่น้องเหงื่อไหลไข้ย่อยนะครับ โอ้เตาอันนี้เตาแซมมี่นะครับ
เต่าอะไรนี่เต่างอย
แซมมี่ <laughs> มันเตาแซมมี่
เท่าไหร่คะ อันนี้250 250 นี่ใส่ได้ น่ารักดี50 บาท
พวงกุญแจเต่า
พวงกุญแจเต่า เป็นอย่างถามได้เด้อ เลือกเอาทางในบุญ
โชว์ครับโชว์โอเคนะครับเอาไปใส่พวงกุญแจเต่า
ห้อยเลยค่ะ